โครงการกฐิน 30,000 วัด วันนี้วันที่ 9 พฤศจิกายน 2567 แห่รอบหมู่บ้านหนองแปน จากนั้นพรุ่งนี้ไปทอดถวายที่หรือวัดบ้านหนองแปน ตำบลหนองแปน อำเภอกมลาไสย จังหวัดกาฬสินธุ์ ไปชมกันครับ โห เสียงกระหึ่มมาแล้ว หลบขบวนแห่ครับ หลบขบวนแห่ รถยาว รถยาวถนนแคบ ก็เก่ง เก่ง เก่ง เช้าวันที่ 10 พฤศจิกายน 2567 วันนี้กองกฐิน 30,000 วัด มาทอดถวายที่นี่ครับ วัดบ้านหนองแปน
คุณทรัพย์นิรันดร์การไฟฟ้า บริจาคโคมไฟหน้ามุขด้านอุโบสถ 2,000 บาท วัดพระธรรมกายนั้นได้บริจาคมา 100,000 บาท เพื่อเป็นการต่อยอดร่วมสร้างอุโบสถของเราให้เสร็จ
มาเด้อพี่น้อง มาเอาบุญมหากฐินเด้อ
ก็ขออนุญาตประชาสัมพันธ์ท่านที่คุณพ่อคุณแม่ที่มาร่วมบริจาคนะครับ คุณแม่บัญญัติ พัสดร 100 บาท คุณแม่พันปี แสนพรหม 1,500 บาท คุณแม่บุญเรือง มโนนาที 100 บาท คุณแม่ทองสอน หงส์วิไล 500 บาท คุณแม่บัวทอง บุตรโพสี 500 บาท คุณแม่ไกรสอน วิเชียรฉาย 1,000 บาท คุณแม่จำรัส ภูละมุน 100 บาท คุณแม่ทองใบ นาธงชัย 500 บาท หมอนหนึ่งลูก คุณแม่หนูเพ็ญ วันชูชัย 100 บาท คุณพ่อพิรม นาชัยเงิน 200 บาท ท่านผู้อำนวยการสุรปรีชา บุญแสนยศ 300 บาท คุณกัลยาณี วิเชียรฉาย 100 บาท คุณสุทธิสา ฝางคำ 200 บาท คุณธีรวุฒิ อะไรยนต์ ธีรวุฒิ แสงสุตตา 300 บาท คุณแม่ลัคนา หนองทองทา 500 บาท พร้อมโรงทาน คุณแม่บุญมี นาชัยโย 100 บาท คุณหมอประภาส อสุรินทร์ 100 บาท และคุณครูเยาวมาน ศรีตะวัน 100 บาท ก็ประชาสัมพันธ์นะครับ ทางเจ้าภาพหลักได้มาตั้งโรงทาน มีส้มเขียวหวาน มีน้ำอัดลม มีขนมจีนน้ำยา และขนมเป็นห่อ ไอศกรีม2ถังและเนื้อไก่สดภาพหลักนั้นคุณจิรวดีลือยงวัฒนา คุณสุวัฒน์ลือยงวัฒนา และคุณพัชรีลือยงวัฒนา อุทิศส่วนกุศลมหากฐินในครั้งนี้พร้อมอุปสมบทให้ท่านเตียทินกรลือยงวัฒนา และคุณสุวิทย์ลือยงวัฒนาผู้ล่วงลับไปแล้วนะครับ ก็ขอประชาสัมพันธ์ให้คุณพ่อคุณแม่ได้รับทราบตามนี้นะครับ ขอเชิญชวนพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ท่านใดที่สะดวกอยากจะร่วมแห่องค์มหากฐินนี้ก็กำลังทำพิธีเข้าในวัดก่อนนะครับ ก็เสร็จสิ้นแล้วทางศาสนาพิธีการองค์มหากฐินเข้าวัดในวันนี้ ตอนนี้เข้ามาแล้วนะครับ เข้ามาแล้วองค์มหากฐินคงจะแห่รอบอุโบสถก่อน ตามประเพณีนิยมนะครับ คงจะพอมีเวลาร่วมแห่องค์มหากฐินในครั้งนี้ เจ้าภาพนั้นขอบคุณพ่อแม่พี่น้องทุกท่านนะครับ ตั้งแต่เมื่อวานนี้ที่ท่านได้ไปร่วมทำบุญกับทางเจ้าภาพนะครับ ตั้งแต่เมื่อวาน และวันนี้ทางเจ้าภาพก็ขอบพระคุณเป็นอย่างสูงยิ่งอีกครั้งหนึ่งที่พ่อแม่พี่น้องได้สละเวลาอันมีค่ายิ่งของท่านได้มาร่วมแห่องค์มหากฐินร่วมกับเจ้าภาพนะครับทางเจ้าภาพนั้นไม่มีอะไรที่จะมาตอบแทนท่านนอกจากคำว่ากราบขอบพระคุณเป็นอย่างสูงนะครับ ปรบมือหน่อยครับปรบมือเสื้อๆอ่อนช้อยสวยงาม
สวากขาโต ภะคะวะตา ธัมโม ธัมมัง นะมัสสามิ สุปะฏิปันโน ภะคะวะ สาวะกะสังโฆ สังฆัง นะมามิ มายัง ภันเต วิสุง วิสุง รักขะณัตถายะ ติสะระเณนะ สะหะ
สีเลนะโภคะสัมปะทา สีเลนะนิพพุติงยันติ ตัสมาสีลังวิโสธะเย
นะโมตัสสะ ภะคะวะโต อะระหะโต สัมมาสัมพุทธัสสะ อิมัง ภันเต สะปะริวารัง กะฐินะจีวะระทุสสัง สังฆัสสะ โอโณชะยามะ สาธุโน ภันเต สังโฆ อิมัง สะปะริวารัง กะฐินะจีวะระทุสสัง อัมหากัง ทีฆะรัตตัง หิตายะ สุขายะ ข้าแต่พระสงฆ์ผู้เจริญ ข้าพเจ้าทั้งหลาย ขอน้อมถวายผ้ากฐินจีวร พร้อมกับเครื่องบริวารทั้งหลายเหล่านี้ แด่พระภิกษุสงฆ์ ขอพระภิกษุสงฆ์จงรับ ของข้าพเจ้าทั้งหลาย ครั้นรับแล้ว จงกรานกฐินด้วยผ้านี้ เพื่อความสุขแก่ข้าพเจ้าทั้งหลาย ตลอดสิ้นกาลนานเทอญ
ผ้ากฐินทานกับผ้าอานิสังสะ พร้อมบริวารทั้งปวงนี้ เป็นของคุณจีรวดี ลือยงวัฒนา คุณสุวัฒน์ ลือยงวัฒนา คุณพัชรี ลือยงวัฒนา พร้อมด้วยลูกหลานและญาติพี่น้องทุกคน พร้อมอุปสมบทพระภิกษุหนึ่งรูป อุทิศบุญกุศลให้คุณพ่อทินกร ลือยงวัฒนา นายสุวิทย์ ลือยงวัฒนา พร้อมด้วยกฐินสามัคคี คณะศิษยานุศิษย์ บูชาธรรม 80 ปี หลวงพ่อธรรมชโย พร้อมเพรียงกันนำมาถวายแด่พระภิกษุสงฆ์ผู้อยู่จำพรรษาครบไตรมาส ณ อาวาสนี้ ก็แลผ้ากฐินนี้เป็นของบริสุทธิ์ หลุดเลื่อนลอยมาโดยนภาอากาศ แลตกลงในที่ประชุมสงฆ์ จะได้จำเพาะเจาะจงลงไปว่า เป็นของพระภิกษุรูปใดรูปหนึ่งก็หาไม่ได้ มีพระบรมพุทธานุญาตไว้ว่า ให้พระสงฆ์ทั้งปวงยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปหนึ่ง เพื่อกระทำกฐินถารกิจให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาต และมีคำอรรถกถาจารย์ พระบรมพุทธาธิบายสังวนาไว้ว่า ภิกษุรูปใดประกอบด้วยศีลสุตาธิคุณ มีสติปัญญาสามารถรู้ธรรมแปดประการ มีบุพกรเป็นต้น ภิกษุรูปนั้นจึงสมควรจะกระทำกฐินถารกิจถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ บัดนี้พระสงฆ์ทั้งปวงได้เห็นสมควรแก่ภิกษุรูปใด จงพร้อมกันยอมอนุญาตให้แก่ภิกษุรูปนั้นเทอญ
ผ้ากฐินทานกับผ้าอานิสังสบริวารทั้งปวงนี้ ข้าพเจ้าพิจารณาเห็นสมควรแก่พระฉันชัย ธรรมปาโล เป็นผู้มีสติปัญญาสามารถเพื่อกระทำกฐินถารกิจให้ถูกต้องตามพระบรมพุทธานุญาตได้ ถ้าพระภิกษุรูปใดเห็นไม่สมควร จงทักท้วงขึ้นมาท่ามกลางระหว่างสงฆ์ ถ้าเห็นสมควรแล้ว ขอให้สาธุการละเทศะขึ้นเทอญ
สาธุ
ภวตุ สัพพมังคะลัง รักขันตุ สัพพเทวตา สัพพสังฆานุภาเวนะ สทา โสตถี ภวันตุ เต
ยอดที่ถวายกฐินที่วัดบ้านหนองแปนได้ทั้งหมดทั้งสิ้นจำนวน
116,000 บาทถ้วน
พี่น้องครับ แล้วบุญถวายกฐินเรียบร้อยแล้ว กินข้าวเลยนะสุดท้าย พ้อกันปีหน้าครับ